ไอ้เหี้ยเจอตีมันไหนสัตว์ฮัลโหลมันมีประมาณ10 กว่าคนนะกูโดนกระทืบนะบอกไว้ก่อน
คุยกับเขา
กำลังไปพี่
สวัสดีครับพี่ชาย
เฮ้ยแม่งงานโดนกระทืบบ่อยสัตว์
นี่
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ว่าเหรอ
มามีสวัสดีครับ
พี่ชาย
อะไรกันมา
อ่ะเดี๋ยวเรารอคนมากันเลยพี่
ฮัลโหลครับอันนี้แก๊งชื่อแก๊งอะไรนะครับ
แต่เพื่อนอยู่เยอะ
แมสทำแมส
อ๋อโอเคครับ
แก๊งในแชทแก๊งดิพี่
คนไหนหัวแก๊งล่ะครับ
ผมครับผม
อ๋อ คือเห็นน้องบอกว่ามันมีการด่ากัน แก๊งคุณกับแก๊งผมใช่ไหมครับคุณรู้ไหมครับ
เหมือนมีน้องบอกมาแล้วเหมือนกันครับ
อ๋อ คือไม่ที่ผมมาถามก็คือว่าเห็นแบบมันด่ากันไปด่ากันมาแล้วใช่ไหมครับใช่ปะฝั่งคุณก็ด่าเหมือนกันใช่ไหมครับ
คือเท่าที่ผมฟังน้องมาคือจริง ๆ มันไม่ได้ด่าแก๊งคุณ เข้าใจไหมครับคือเหมือนน้องมีปัญหากับอีกแก๊งหนึ่งแล้วเหมือน น้องคุณมาเด้งใส่น้องผม
ถ้าน้องไปเด้งใส่เขาเหรอ
อะไรนะพี่
เห็นน้องเล่าให้ฟังว่าไม่ได้แบบไม่ได้เอ่ยชื่อไม่ได้หมายถึงพวกคุณด้วยนะ
ใช่ครับ
แต่พวกคุณ
ใช้คำว่าคนขับ C8 ซึ่งตรงนั้นมีน้องผมคนเดียวที่มี C8 อยู่นะคันเดียว
เห็นน้องไอเห็นธันวามันธันวาที่เองคุยกับพี่คือเองมีปัญหากับใครที่มันขับรถชนเองใช่ไหม C8 ใช่ปะ ก่อนหน้านั้น
ต้องพี่สินพี่ต้องพี่สินพี่ผมมาตอนหลัง
บูมมาเล่าเลย
ให้ผมเล่าไหม
เล่าเลยพี่งานเก่งท้องนะเพื่อน
คือ จุดจกแคปตรงโรงพยาบาล คือตรงโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลจุดจกแคปอ่ะ คือผมอ่ะโดนรถ ไอ้แก๊งอะไรนะครับที่เหมือนคุณอ่ะที่เป็นแก๊งผู้หญิงอะครับชน ผมก็เลยถามว่าชนไม่ขอโทษหน่อยหรอ เขาก็บอกภาพไม่ตรง แล้วทีเนี้ยผมก็เลยบอกว่าแบบ ไม่มีมารยาทเลยชนไม่ขอโทษ
มึงต้องบอกด้วยว่าตอนที่เขาบอกว่าภาพไม่ตรงอ่ะเขาไม่ได้พูดดี
ใช่เขาไม่ได้พูดดีน้ำเสียงเขาไม่ดีแล้วผมก็เลยบอกว่าแบบ ไม่มีมารยาทเลยเหรอชนไม่ขอโทษ แล้วผมก็ขับออกมาแต่มีน้องผมมาอยู่ตรงนั้น เขาด่าผมว่าไม่มีอะไรมารยาทควยอะไร แก๊งผู้หญิงอะครับแล้วพอผมมาเจออีกจุดหนึ่งอะเนี่ยไอคนหัวเขียวเนี่ยครับ มันก็พูดขึ้นมาว่า C8 เด้งเหรอ ทั้งๆที่ผมไม่ได้มีอะไรกับพวกคุณเลยนะ
โอเคครับแต่น้อง
นั้นเหรอครับ
ไอหัวเขียวอ่ะเขาที่น้องพี่มาเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านั้นอ่ะคือมันมีปัญหากับคนขับC8อยู่คนนึง เออแต่ว่าไม่ใช่เราครับแต่แล้วมันไม่ได้เอ่ยชื่อเราด้วยที่มันเล่าให้พี่ฟังอ่ะมันบอกว่า
แต่ตรงนั้นมันมีแค่ผม
ไม่ก็คือมันไอธันวามันคุยกับไอฝินไม่ใช่หรอใช่ไหมที่มันคุยกัน
ไม่ธันวาพูดลอยๆขึ้นมาพี่
ผมไปโจแคบผมบอกว่าฮัลโหลใครมีอาการอ่ะแล้วผมก็บอกว่าไอ้รถไอ้ขับรถ48มีอาการอะไรแล้วเขาก็เด้งขึ้นมา
นั่นแหละครับมันคำนั้นแหละครับแต่ว่าตรงนั้นอ่ะมันมีน้องผมคนเดียวครับที่ขับC8ตรงนั้น
ถ้าผมเห็นไอ้คนหัวเขียวมันก็ไม่ได้พูดอะไรต่อนะตอนที่ผมบอกผมเองอ่ะ ที่ขับ C8 ผมก็เห็นมันไม่ได้พูดเลยนะมันก็เงียบไปเลยแล้วก็อีกคนนึงก็เด้งขึ้นมาเลย
แต่ผมไม่ทันตอนโรงพยาบาลพี่ผมทันแค่นั้น
อ๋อก็คือเอง
นั่นแหละครับสรุปว่าเรื่องมันประมาณนั้นแหละฮะคือ
แต่มัน
ต้นเรื่องอ่ะมันไม่ได้มีปัญหากันครับแต่ว่า
ต้นเรื่องมันคือแก๊งหญิง
ใช่ครับใช่ครับผมมีปัญหากับอีกแก๊งหนึ่ง แต่อยู่ดีๆเขาก็มาเด้งใส่พวกผม
เองไปเด้งใส่ให้เหรอหรือยังไงเองเด้งยังไง
ไม่ใช่นะพี่ก็คือธันวามันพูดใช่ไหมว่าคนที่ขับC8มีอาการเหรอแล้วเขาก็เด้งมาเขาบอกว่าแล้วมึงมีอาการอะไร
ไม่คุณฟังผมก่อนก็
ตอนแรก
ไม่คุณ
บูไม่ต้องบูไม่ต้อง
ไม่คุณอ่ะฟังผมก่อนก็คือผมจะบอกให้น้องผมมาเขามีปัญหาคนขับC8ซึ่งที่มันมาเล่าให้ผมฟังก็คือมัน ไปชนกันกับคนที่ขับC8มา เข้าใจใช่ไหมครับ
เข้าใจ
แต่ใช่คุณหรือเปล่าผมก็ไม่รู้แต่ที่น้องผมมันไปชนคือมันไปชนกันที่เลเวลล่างที่กับคนขับC8แล้วก็เหมือนมันพูดลอยๆผมมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในรถคันนั้นอ่ะ มันคือคุณหรือเปล่า เข้าใจใช่ไหมครับ
เข้าใจครับแต่คือแก๊งคุณอ่ะเขามาเด้งตั้งแต่ตอนที่ผู้หญิงชนผมแล้วนะเขาถามว่ามีอะไรป่ะมีอะไรป่ะมีอะไรป่ะเขาถามผมอ่ะ
ผมบอกว่าโจลินมีอะไรเปล่าโจลินมีอะไรเปล่า
นั่นแหละแล้วมันก็เป็นเหตุการณ์ต่อมาเลยไงแล้วพอต่อมามันก็อีกจุดหนึ่งไง
ไอ้บูไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วเดี๋ยวคุย
ไม่แป๊บนึงนะก็คือว่า
คือตอนที่ชนนะครับ เหมือนคนนี้เขานั่งอยู่กับผู้หญิงใช่ปะ
ไม่นั่งคนละคันด้วยพี่
คนละคันคนละคัน แล้วทีนี้ชนปุ๊บพอน้องผมไปถามผู้หญิงเขาว่า ไม่ขอโทษอะไรประมาณนี้แหละฮะ แล้วก็เหมือนคนนี้เขามาพูดใกล้ๆบอกว่ามีอะไรป้ามีอะไรป้าประมาณนี้ครับ
ฮะ ผมบอกเพื่อนผมนะผมเรียกชื่อเพื่อนผมด้วยนะผมบอกว่าโจลินมีอะไรเปล่าโจลินมีอะไรเปล่า
นั่นแหละครับประมาณนั้นแหละแล้วทีเนี้ยพอไปเจอกันอีกจุดหนึ่งอ่ะแล้ว น้องผมมันขับ C8 อยู่คันเดียวไงนะตรงนั้นอ่ะที่จ
ไม่อันนี้คือเข้าใจคือน้องผมมันเรียกชื่อ เลือกชื่อฝั่งนู้นไม่ใช่หรอมันไม่ใช่เด้งไม่ใช่หรอแต่ที่คุณบอกเด้งก็คือถ้าเด้งมันก็คือจะเป็นอีกแบบหนึ่งไม่ใช่หรอ
จุดแรกครับจุดแรกคือตรงนั้นอ่ะมันไม่ได้มีอะไรก็
ไม่เมื่อกี้เนี้ยน้องคุณเล่าให้ฟังบอกว่า น้องผมมาเด้งให้ตั้งแต่จุดแรกเลย เมื่อกี้ที่เขาบอกอ่ะใช่ไหมครับ
คือน้องผมมันเข้าใจแบบนั้นครับแต่มันก็ไม่ได้อะไรนะตรงนั้น
อ้าวก็นี่ไงมันจะเด้งได้ยังไงถ้าในเมื่อมันเด้งตั้งแต่ตรงนั้นไอ้ฝิ่นก็ต้องไอ้โจลีมันก็ต้องไอ้นี่สิใช่ปะเพราะเองคุยกับ
ก็คือผมแค่แซวโจลีนเฉยๆพี่ว่าแบบมีอะไรกับเขาหรือเปล่ามีอะไรกับเขาหรือเปล่า
แล้วอีกจุดหนึ่งจุดสองคุณมาด่าผมทำไมอ่ะในเมื่อ
อ้าวแล้วคุณเด้งใส่น้องผมทำไมกัน
อ้าวแล้วทำไมก็ผมขับ 48
อ้าวถ้าคุณขับฟรี8จริงๆอ่ะถ้าเขาไม่ได้เอ่ยชื่ออะไรคุณก็ไม่นี่
เฟเด้งทำไมน้องผมพูดลอยๆขึ้นมาคุณเด้งทำไม
เอางี้เนี่ยครับคือตอนนี้ต้องการอะไรครับ
แต่ก็ถึงบอกไงว่าเรื่องมันเกิดขึ้นมาคือมันมีการด่ากันฝั่งคุณก็ด่าฝั่งผมใช่ไหม ฝั่งผมก็ด่าฝั่งคุณกันไปแล้ว แล้วคือตอนนี้มันไม่สามารถมี story กันได้ถูกต้องใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วมันคือหมดวันที่14แล้ววันที่14อ่ะเราค่อยมา ว่ากันอีกทีโอเคไหมครับ
ได้ครับ
ก็คือนัดไปเลยไหมวันที่14เราค่อยมาเล่นกันเลยไหมครับ
ได้ครับได้งั้นก็เอาเป็น14เดี๋ยวไปคุยเล่นก็ได้ครับระหว่างนี้ก็ต่างคนต่างอยู่
ได้ครับเพราะว่าผมมันจะได้ไม่ต้องมีบานปลายไม่ต้องมานั่งแฟนั่งด่ากันช่วงระหว่างนี้
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับ
ถามนิดนึงนะครับ14นี่คือเล่น14เลยหรือเปล่าครับหรือว่านัดวันอีกทีนะ
ก็14เลยครับ ก็เขาเริ่มเดี๋ยวเราไปคุยสภา14ได้ครับ
ได้ครับตามนั้นเลยครับ
โอเคครับโอเคครับ
พี่ครับเวลาเจ้าแถวครับ
มาคันไหนไว้ฝิน ไอ้ธันวาไหนธันวา
ไอ้ข้างตรงที่เราจอดเนี่ยพี่
ไหนวะ
นี่มา นี่ตรงนี้
เรายังเล่ามั่วอยู่เลยไอ้เหี้ย
มั่วไร้สาระ
จริงจริง
เอาหน่อยเนี่ยเดี๋ยว
เอาให้หน่อยพี่เอาให้หน่อยพี่
เมื่อกี้ผมนึกว่าเอาแล้ว
ไม่
จะลั่นให้มันแทงไม่ได้มันปรับไม่ใช่หรอ
คืออย่างงี้มัน เข้าใจไงว่ามันไม่มีใครเล่าให้ตัวเองดูดีไงเห็นปะล่ะกูก็เลย ตอแหลไปนั่นน่ะมึงก็ต้องอตามกูด้วยธันวาไม่ใช่เบามึนรู้ปะ ไอ้เหี้ย
ผมอันนี้ไม่ค่อยคุยไม่ค่อยเก่ง
บอกจะทำไมนี่ผมไอ้นี่แล้วนะ
ไม่เป็นไรหรอกก็แหละ
พี่ผมคุยไม่เก่งพี่โทษทีนะ
งานจริงท้อง
แล้วก็ที่หลังอ่ะถ้าเขามีเรื่องหรืออะไรกันต่อไปนะฟังนะ แก๊งหญิงอ่ะหรืออะไรมีเรื่องไม่ต้องไปยุ่งหรือไม่ต้องไปแบบออกตัวไม่ต้องไปยุ่งให้เขาคุยกันอ่ะรู้ปะ นั่นแหละ ฝิ่นด้วยรู้ไหมต่อไปอ่ะ
เข้าใจครับพี่เข้าใจครับ อยู่เยื่องพี่
ถ้าเขามีเรื่องกันตรงนั้นหรืออะไรเราไม่ต้องไปแบบเอ้ยโจลีมีอะไรเปล่ามีอะไรว่าต่อไปคือเราก็ไม่ต้องทำตรงนั้นแล้วเว้ย
ได้ครับได้
ฝิ่นก็ไม่ได้เล่าให้พี่ฟังด้วยนะตรงนั้นอ่ะ
ครับพี่
มันจะกลายเป็นเราอ่ะเข้าไปแบบเข้าไปยุ่งให้เขาคุยกันเลยตัดสินใจเลยแค่เขามีเรื่องกันเองมันไม่เกี่ยวกับเราแล้วอยู่คนละแก๊งแล้วไอ้โจลีนอ่ะ หลวยชวนมึงไปไหนเนี่ยเมื่อกี้กูบอกให้ไปแลนน้ำตาล หรอ
กินข้าวอยู่พี่กินข้าวอยู่
โอ้พวกกูจะโดนแทงกันมึง
โอ้พี่มันแทงไม่ได้
ก็รู้แล้วไงก็ไปเผื่อแล้วถ้ามันแทงขึ้นมามันก็แทงฟรีป่ะล่ะ
กินข้าวอยู่